ใส่เบ็ดเหยื่อปูครับนี่ ปู ครับ พุ่นละครับมองสิไปใส่ แถวแถวใกล้ๆกับป่าทูบครับข้างป่าทูบจากช่วงนั้นครับนี่จะใส่เงาไปพุ่นหมดแล้วครับพุ่นเบ็ดประมาณ20หลังครับปะว่าแล้วก็ไป นี่ครับวิธีใส่เบ็ดเหยื่อปูนั่นครับตัวปูเขาก็จะเอามันเกาะ ยังสั่นครับพี่น้องครับ อึ๊บ ซ้ำนี่แหละครับวิธีใส่เบ็ดเหยื่อปูพ่อแม่พาลุยก็จะใส่ไปตามแนวนี่แหละครับนี่อันนี้เขาเอิ้นป้าทูบครับนี่หนาๆทั้งนี้ครับนี่เขาจะใส่ไปหิมๆนี่แหละครับนี่หิมปลาทูบครับไปเรื่อยๆครับจนว่าแล้วหมดแล้วครับไป ว่าแล้วก็ไปครับ ส่วนหลังแรกอ่ะนี่ครับพูนรถเขาครับจอดอยู่พูนครับอยู่ฟังพูน วิธีใส่เบ็ดเหยื่อปูนั่น เวลาเขาเอาเหยื่อใส่อย่าไปใส่หมองน้ำว่างๆนะครับป่ามันสิระแวงครับต้องให้มันมาอยู่กับพื้นน้ำแบบนี้ครับนี่เนี่ยให้มันเกาะอยู่ตรงผิวน้ำแบบนี้ประมาณนี้ครับนี่ไปอีกพี่น้องครับไปอีกเรื่อยๆครับหลังที่สองผ่านไปแล้วครับ แล้วล่ะครับสำหรับการมาใส่เบ็ดเหยื่อปูประมาณช่วง แรงๆจักหน่อยจังสิไปยามจักรอบก่อนสิเมื่อบ้านครับสิเป็นเลาะเบิ่งกันครับว่าถ้าเทียมันมีหลังที่มันหลอนนะครับก็ที่ได้เสียบเหยื่อไว้แต่ว่าตาเกานี่เบ็ดเหยื่อปูนี่มันมักจะถือกปลาคอยใหญ่เด้แต่มือนี่เขาก็บ่รู้หรอกครับว่าสิถือกน้อยหรือถือกใหญ่นะครับเนาะก่อนสิเมื่อบ้านไปยามเบ็ดคันเหยื่อปูกันพี่น้องหลังจากใส่ไว้ตั้งแต่ประมาณ ช่วงบ่ายนี่แหละครับตอนนี้ก็พุ่น ตะเวนสิตกดินแล้วครับพี่น้อง ลองเบิ่งครับหาเทวาได้ปลา ไปต้มอู้ นั่นไหมทายไปก็นั่นไหมทายไป FC เบิ่งก็นั่นไหม
โอ
โอ้
้
ยอยู่บ่เนาะพี่น้องนั่นน่ะ
เบ็ดหักเลย
ฮะ
หักเลยพ่อ
เดี๋ยว อู้อยู่นั่นเห็นนั่นน่ะนั่นน่ะอู้ บ่นะ อยู่ ใหญ่แท้ครับนี่รุ่นนี้
เอาเอียง พ่อเอียงมาทางนี้
ใช่ล่ะ โอ้ นี่ โอ้ พี่น้องเบิ้งนี่ครับนี่เบิ้งนี่ครับเนี่ย เบ็ดหักครับ ใช่ล่ะ บ่หันอยู่ดิ เฮ้ย หลุดดิโอ้
โอ้ตัวใหญ่พ่อ
ฮะโอ้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
พา
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ด เห็นได้สิเอาขึ้นได้นี่
เอาขึ้นเรือเอาขึ้นเรือ
ฮะ เดี๋ยว เอาขึ้นเรือเนาะ
ขึ้นเรือเอาขึ้นเรือเลย
เอาขึ้นเรือเอาขึ้นเรือ ปลา โอ้ ปุ่น ปุ่นเห็นมั้ยพุ่นน่ะ มุดมุดมุดนะโอ้บ่ลงเด้อ หนาวปานนี้ อุ้ย อู้ เอา เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ โอ้ย โอ้ โอ้ อุ้ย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  เดี๋ยวครับเดี๋ยว ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวนี้ ปลา ตัวบ่แม่อุ๊บโอ้
อ๋อ
นี่แม่ โอ้ อุ๊บอุ๊บ พี่น้องเบิ้งครับ เบิ้งเบ็ดเท่าครับเนี่ยหักเคิงครับ อู้ เบิ้งตัวปลาครับโอ้ เอา ไปอีกกันไปอีกกันเดี๋ยวมันสิมืดก่อนครับพี่น้อง ไฟหมอแบตก็บ่ได้เอามาน้ำใส่ละ เริ่มสิไม่เห็นมะละกอแล้วเด้ไม่เห็นหุงแล้วเด้ โอ้ นี่หลังเอ้าบ่ปูบ่เหลือได้ไหมบ่
นี่หลังเนี่ย
ร้อนบ่
บ่เห็นปูเด้
โอ้ยชัดเจนตัวนี้
ถืออีกว่ะ
พุ่นน่ะ โอ้ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆใช่ไหม เดี๋ยว อึ๊บอึ๊บอึ๊บ โอ้ โอ้ เดี๋ยวเอาไม้พายออกกัน โอ้ตัวนี้ก็โอ้ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ก็ตัวใหญ่ ตัวนี้ก็โอ้ย เดี๋ยวเบ็ดหักอีกเดี๋ยว ตัวปลาข่อยโอ้ ตัวใหญ่ตัวนี้ เดี๋ยวโอ้ โอ้ย มันสิแห้งแต่เดี๋ยวโอ้ตัวที่สองครับ ตัวปลาใหญ่ไปไหนดอกพี่น้องเบิ่งครับเบิ่งตัวปลานี่เบิ่งตัวแรกกับตัวสองใส่กันพี่น้องครับมืดไปเริ่มจะไม่เห็นหงพี่น้องเบิ่งตัวแรกครับนี่ นี่เบิ่งตัวที่สองครับนี่ โอ้เอาไปกันไป หลังนี่ เป็นจมจมหลังนี่เป็นจมจมเพื่อกันครับพี่น้อง เบิ่งกันนะ โอ้
ดึงดึงดึง
ตัวใหญ่ตัวนี้ก็ตัวใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ดึงเขาป้าแหนแล้ว ดึงเขาป้าแหนแล้ว โอ้ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ หามันก่อน โอ้ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว อึ๊บอึ๊บ โอ้ พี่น้อง สุดเท่านั้นครับ เบ็ดเหยื่อปูมื้อนี้ครับนี่ หาเที่ยวมันเต้นออกนะครับเนาะ แล้วล่ะครับ สำหรับการยามเบ็ดคันเหยื่อปูพี่น้อง มาเบิ่งครับ ได้ทั้งเบิดสามตัวครับ มีแต่รุ่นใหญ่ๆ พี่น้อง ใส่ไว้ตั้งแต่ประมาณช่วงบ่ายโมงครับนี่ ตอนนี้ตะเว็นก็กำลังสิลับขอบฟ้าครับพี่น้อง กำลังสิคิงภพ มาเบิ่งครับ ตัวปลาบัดที่นี่ครับเนี่ย มาเบิ่งนำกัน เบิ่งตัวปลามันต้องมันบ่ครับพี่น้อง พุ้น โอ้ เบิ่งตัวนี้ครับ เบิ่งแขนครับนี่ รุ่นนี้ก็น่าจะเป็นกิโลพุ้นละครับ แล้วก็เบิ่งตัวที่สองพี่น้องครับ นี่ตัวที่สองครับ ตัว โอ้ ได้ทั้งเบิดสามตัวครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าจั่งมาลุ้นนำกันกับพ่อแม่พาลุยอีกครับว่าเฮาสิหมานปลาค่อใหญ่อีกบ่ครับผม